สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับครับวันนี้ต้อมพามารีวิวรถแม็คโครแขนยาวนะครับเป็นบูมยาวเข้าใหม่ครับ ครับวันนี้เรามากับ Hitachi นะครับ แซด เอ็กซ์ สองร้อยนะครับ แอล ซี รุ่นสามนะครับ ครับเป็นบูมยาวนะครับตัวนี้ สิบห้า เมตรนะครับ นี่แขนยาวๆเดิมๆนะครับตัวนี้นำเข้าทั้งคันนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ เดี๋ยวเราดูภายในกันก่อนนะครับ ครับตัวนี้เป็น แซด เอ็กซ์ สองร้อย ครับรุ่นสามครับ อ่านี่ครับสภาพเดิมๆครับ สวยเดิมๆเลยนะครับ อ่านี่ครับ control สั้นน้ำมันนะครับอ่าเดี๋ยวเราทดสอบ ติดเครื่องกันดูสักหน่อยนะครับ อ่านี่ครับ หน้าจอสีนะครับจอดิจิตอลนะครับมีกล้องมองหลังนะครับนี่ใช้งานได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา ปิดประตูเนี่ยเดี๋ยวก้มบูมสักหน่อยนะครับเดี๋ยว เดินถ่ายบูมได้ใกล้ๆนะครับได้มองเห็นกันชัดๆนะครับ อ่าตัวนี้นะครับบูมยาว สิบห้า เมตรนะครับ ปีผลิตนะครับก็อยู่ประมาณ สองพันสิบสอง นะครับ อ่าบูมยาวเดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ อ่าบูมแท้นะครับรถนำเข้า นะครับจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าตัวนี้ชั่วโมงการทำงาน ห้าพัน นะครับ ห้าพัน ชั่วโมงนะครับ มีแอร์เย็นเรียบร้อยเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อครับตัวนี้เป็นแท็กใหญ่นะครับแท็กเหล็กใหญ่นะครับ นะครับเนื้อตัวสวยครับ เลี่ยมเลยนะครับ แซด เอ็กซ์ สองร้อย นะครับ นี่ครับมีตัวปรับวาล์วมีตัวสลับ control นะครับ ก็สามารถเลือกรูปแบบได้นะครับตรงนี้เลยนะครับ อ่าหม้อน้ำรังผึ้งนะครับสวยดีนะครับ แห้งๆกันเลยนะครับ สภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ รถเช็คญี่ปุ่นแท้ๆเลย นี่ครับดูช่วงล่างกันนะครับเฟรมโซ่บูท นะครับเต็มเลยนะครับ สวยพร้อมใช้เลยนะครับ อ่านี่ครับตัว sprocket นะครับยังเต็มอยู่เลยนะครับ ได้ใบแท็กใหญ่นะครับก็สวยดีนะครับ นี่ครับ แซด เอ็กซ์ สองร้อย รุ่นสามนะครับ มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ช่วงล่างนะครับก็แห้งดีนะครับ ไม่ได้บุกได้ลุยอะไรมากมายนะครับ ครับ Hitachi ก็จะประหยัดน้ำมันนะครับก็จะใช้พวกเครื่องยนต์ Isuzu นะครับ นี่ตัวนี้เป็นบูมยาวก็จะเป็นมีตัวต่อท้ายด้วย แอล ซี นะครับก็คือช่วงล่างมันจะยาวนะครับ แล้วก็ใบแท็กก็จะหนาอยู่นะครับ นี่ครับหนาตึ๊บนะครับ นี่สวยๆกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูปั๊มนะครับปั๊มไฮดรอลิกนะครับ นี่แห้งดีครับปั๊มฮิตาชิเลย ปั๊มนิ้วรุ่นใหม่นะครับ นี่มีกรองดักน้ำด้วยนะครับสองลูก อ่านี่ครับ โซ่ดีนะครับ ใบแท็กใหญ่นะครับนี่ มองจากด้านหน้านะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะครับ นี่ไฟส่องสว่างมีครบเลยนะครับ ครับพี่ๆได้หาแมคโครขนาดสองร้อยนะครับบูมยาวๆเดิมๆอยู่นะครับก็ทักทายต้อมได้นะครับ ครับสอบถามเพิ่มเติมนะครับโทรเบอร์สองเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ อันนี้แพ control นะครับปั๊มสวิง ครับก็แห้งดีนะครับ อ่านี่ครับ สภาพเครื่องนะครับแห้งดีนะครับ เครื่อง Isuzu นะครับรุ่นนี้ก็ Isuzu ซีซูเทอร์โบนะครับ โอเคครับ หลังคาก็โดยรวมแห้งดีนะครับสภาพ มีสนิมบ้างนิดหน่อยนะครับน้อยมากนะครับตัวนี้ถือว่าสวย นะครับเดิมๆเลยนะครับ ก็สดๆนะครับเพิ่งถึงเมืองไทยนะครับรถ ก็สนใจนะครับลองมาดูรถที่ร้านพระรามสองนะครับ ร้านอยู่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับถ้ามาไม่ถูกก็โทรสอบถามต้อมได้ครับ นี่ครับบุ้งกี่สวยนะครับ เลี่ยมๆเลยนะครับ อ่าบูม อาร์มสวยนะครับ เนื้อเดิมเลยนะครับ นี่ครับ ครับยังไงก็วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าชอบคันนี้นะครับแขนยาวบูมยาวนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ต้อมด้วยนะครับ ครับสนใจเครื่องจักรก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับครับวันนี้ต้อมลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ